สวัสดีน้องๆที่รักทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วกับพี่พันตำรวจโทสืบศักดิ์แสงเตปินหรือว่าพี่รองตั้มจากลมจากคาเดเซ็นเตอร์นะครับ ใน EP ที่ 6 ในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ไม่ให้เสียเวลาเรามาลองดูโจทย์กันได้เลยนะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดให้ n นะครับเป็นจำนวนนับนะครับ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อย่างเงี้ย แล้วเขาถามว่าผลลัพธ์ของสมการนี้ ตรงกับข้อใดนะครับ มาลองทำกัน ดูเลยนะครับปึ๊บ โจทย์ให้มา 2 ยกกำลัง n บวก 3 บวกด้วย 3 คูณกับ 2 ยกกำลัง n บวก 2 หารด้วย 2 ยกกำลัง n บวก 3 แล้วก็บวกด้วย 2 ยกกำลัง n บวก 1 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับน้อง แยกตัวประกอบออกมานะครับเลขยกกำลังบวกกันหมายถึงว่า เป็นเลขฐานเดียวกันคูณกันนั่นเองนะครับ จะแยกได้ว่า 2 ยกกำลัง n คูณกับ 2 ยกกำลัง 3 บวกกับ 3 คูณกับ 2 ยกกำลัง n คูณกับ 2 ยกกำลัง 2 นั่นเองนะครับ ส่วน นะครับทำเสร็จในส่วนของเศษแล้วก็จะไปใน จุดของส่วนบ้างนะครับ เป็น 2 ยกกำลัง n นะครับ คูณกับ 2 ยกกำลัง 3 บวกกับ 2 ยกกำลัง n คูณกับ 2 นะครับ โอเคครับ ชัดเจนนะครับ เราก็จะมาถึงบรรทัดที่ 2 กันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ว่า นะครับ น้องดูว่าในตัวของเศษแล้วก็ส่วนเนี่ยมีส่วนใดที่เหมือนกัน เราจะแยกตัวประกอบออกมาอยู่ด้านนอกนะครับ เห็นว่าด้านหน้านะครับกับด้านหลังเนี่ยส่วนที่เหมือนกันก็คือตัวนี้ฮะ2ยกกำลัง n ใช่ไหมครับ เราแยก เป็น 2 ยกกำลัง n นะครับ ด้านในจะเหลือ 2 ยกกำลัง 3 บวกกับ 3 คูณกับ 2 ยกกำลัง 2 ถูกไหมฮะ ส่วนด้านล่างก็เหมือนกัน ตัวที่เหมือนกันนะครับ แยกตัวประกอบออกมา ก็คือ 2 ยกกำลัง n นั่นเอง แยก 2 ยกกำลัง n ออกมา ข้างในเหลือ 2 ยกกำลัง 3 บวกกับ 2 ถูกไหมครับ 2 ยกกำลัง n 2 ตัว ทั้งเศษและส่วนเหมือนกันนะครับ สามารถตัดกันได้ ตัดเลยปั๊บปั๊บ ข้างในจะเหลืออะไรครับ ข้างในเหลือ 2 ยกกำลัง 3 ก็คือ 8 นะครับ บวกกับ 2 ยกกำลัง 2 คือ 4 4 คูณ 3 เท่ากับ 12 หารด้วยนะครับ ข้างล่าง 2 กำลัง 3 ได้ 8 8 บวกกับ 2 นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ 18 บวก 12 มีค่าเท่ากับ 20 หารด้วย 8 บวก 2 มีค่าเท่ากับ 10 คำตอบ นะครับ คำตอบก็เท่ากับ 2 นั่นเองนะครับ ข้อนี้ตอบข้อที่ 3มาดูอีก ข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่2ครับมาเลยข้อที่2นะครับ มาแล้ว ข้อที่2โจทย์บอกว่านะครับ แผ่นป้ายรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับหมายเลข1 2 3 4นำมาวางเป็นเลข2หลัก2หลักก็คือหลักอะไรครับ2หลักคือหลัก10นั่นเองนะครับ จะสามารถกระทำได้ทั้งหมดกี่วิธีนะครับมี แผ่นป้ายรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเลข1เลข2เลข3แล้วก็เลข4นะครับแสดงว่าอะไรครับแสดงว่า ถ้าน้องนะครับนำ เลขตัวใดตัวหนึ่งนะครับมาวางเป็นหลัก10แล้วนะครับ จะทำให้เลขหลักหน่วยเนี่ยมันจะ ไม่สามารถที่จะซ้ำกันได้ก็คือจะได้แค่ ตัวเลขแค่3ตัวเท่านั้นเองในกรณีที่หลักหน่วยเพราะว่า จะต้องมี1ตัวที่น้องจะนำมาเป็นหลัก10เอาไว้แล้วนะครับหลัก10จะได้ถึง4วิธี ก็คือ นะครับส่วนที่เป็นหลัก10ได้ เท่ากับ4วิธีนะครับ ก็คือ1 2 3 4นั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นหลักหน่วย หลักหน่วยเมื่อตัดหลัก10ไป1ตัวนะครับจะได้แค่3วิธีนะครับจะได้แค่3ตัวเท่านั้นที่นำมาเป็นหลักหน่วยได้ ดังนั้นนะครับ สามารถกระทำได้ทั้งหมดกี่วิธีจำนวนวิธีทั้งหมดนะครับจำนวนวิธีทั้งหมด นะครับทำได้ง่ายๆโดยการที่นำ นะครับวิธีของหลัก10มาคูณกับวิธีของหลักหน่วยก็คือ4คูณด้วย3มีค่าเท่ากับ12วิธีนะครับ ข้อนี้ตอบข้อที่3นะครับ มาดูข้อ สุดท้ายกันนะครับข้อที่3ครับ ข้อที่3บอกว่าถ้า 7x บวก2ส่วน5นะครับมีค่าเท่ากับ 4x ลบ1ส่วน2แล้ว 4x กำลัง2บวก6มีค่า เท่ากับข้อใดข้อนี้วิธีการก็คือน้องจะต้องทำยังไงครับ จะต้องหาค่า x จากสมการ ตรงนี้ให้ได้ก่อนจากนั้นนำ x มาแทนค่าในสมการที่2นะครับก็จะได้คำตอบออกมานั่นเองนะครับเรามาดู ก็คือเป็นการแก้สมการนั่นเองนะครับ 7x บวก2ส่วน5นะครับมีค่าเท่ากับ 4x ลบ 1 ส่วนด้วย2นะครับน้องต้องนำตัวใดตัวหนึ่งที่มาคูณแล้วทำให้5ส่วน5กับส่วน2หายไปตัวนั้นก็คืออะไรครับก็คือคอรนอของมันนั่นเองก็คือ10นำ10มาคูณเข้าไปนะครับกลายเป็นอะไรครับจะมีค่าเท่ากับ2แล้วก็ 7x บวก2ใช่ไหมครับ เท่ากับนะครับตรงนี้ นะครับก็กลายเป็น5 4x ลบ1แก้สมการครับ กลายเป็น2 7 14x นะครับบวกด้วย4มีค่าเท่ากับ5 4 20 20x ลบด้วย5นั่นเองนะครับย้ายข้างสมการ ฝั่งนี้ย้ายมาฝั่งนี้กลายเป็นลบ20ลบ14เหลือ 6x นะครับส่วนลบฝั่งนี้ย้ายไปอยู่ฝั่งนี้กลายเป็นบวกก็คือ4บวกกับ5มีค่าเท่ากับ9 x เดียวจึงมีค่าเท่ากับ9ส่วน6นะครับ x มีค่าเท่ากับ ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือเอา3ไปหารทั้งเศษกับส่วน ก็คือ3ส่วน2นั่นเอง นะครับแต่3ส่วน2ยังไม่ใช่คำตอบนะครับเพราะน้องจะต้องนำ3ส่วน2นั้นไปแทนในสมการนี้ครับ นำไปแทนเลยนะครับก็กลายเป็น4คูณกับอะไรครับ3ส่วน2ยกกำลัง2แล้วก็บวกด้วย6นะครับจะมีค่าเท่ากับ4คูณกับ3กำลัง2ได้9 2กำลัง2ได้4นะครับบวกด้วย6นะครับน้องดูครับ4คูณกับ9ส่วน4สามารถตัดกันได้ตัดตัดก็เหลือ9บวก6มีค่าเท่ากับ15นั่นเองนะครับข้อนี้ตอบว่า15เป็นไงครับวันนี้ทำ3ข้ออย่าลืมนะครับฝึกทำโจทย์ คณิตศาสตร์บ่อยๆนะครับบางทีพี่อาจจะอธิบายไวเพราะว่า ต้องการให้น้องฝึกคิดให้ไวขึ้นเพราะว่าเราทำโจทย์ ในการสอบครั้งนี้นะครับใช้เวลาควรจะไม่เกิน1นาทีนะครับหรืออย่างช้าสุดก็อาจจะนาทีนิดๆนะครับ น้องจะสามารถทำข้อสอบในการสอบเข้ารองสอบสวนในครั้งนี้ได้ทันแล้วมาเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องๆที่ติดตามรับชมรับฟังครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับสวัสดีครับ